สวัสดีค่ะ คนลัคนาราศีตุล วันนี้โหรรีวิว 59 นะคะ ดูดวงประจำเดือนสิงหาคม 2568 ค่ะ ถ้าอยากดูดวงส่วนตัวสามารถแอดเบอร์ไลน์ใต้คลิปนะคะ เดี๋ยวเห็นแล้วจะตอบกลับไปค่ะ แล้วเรามาดูดาวย้ายคร่าวๆประจำเดือนกันก่อนนะคะ ดาวศุกร์ย้ายเข้าสู่ราศีเมถุนนะคะ วันที่ 27 กรกฎาคมค่ะ ดาวพุธย้ายเข้าสู่กรกฎวันที่ 3 สิงหาคมนะคะ เสาร์ย้ายเข้าสู่กุมนะคะ 23 สิงหาคมนะคะ อาทิตย์ย้ายเข้าสู่สิงห์นะคะ วันที่ 17 สิงหาคมค่ะ แล้วศุกร์ย้ายเข้าสู่กรกฎนะคะ วันที่ 22 นะคะ สิงหาคมค่ะ พุธเสริฐนะคะ วันที่ 16 สิงหาถึง 11 กันยายนนะคะ พฤหัสเสริฐวันที่ 6 พฤษภาคมถึง 21 สิงหาคมนะคะ แล้วก็เสาร์พักวันที่ 13 กรกฎาคม 68 ถึงวันที่ 15 พฤศจิกายน 2568 นะคะ คนลัคนาราศีตุลนะคะ ดาวเดินปกติไม่ได้มนแล้วนะคะ แล้วก็อยู่ในเรือนสุภะไม่ได้อยู่ในมรณะด้วยนะคะ ช่วงที่อยู่มรณะอาจจะมีโรคต่างๆ หรือว่ามีการเจ็บไข้นะคะ อาจจะป่วยนะคะ แต่ว่า ดาวศุกร์เขาย้ายเข้าสู่เมถุนตั้งปลายเดือนกรกฎานะคะ ก็เรื่องต่างๆหรือ ของคน ลัคนาตุลนะคะ ก็มีดีขึ้นนะคะ สุขภาพร่างกายก็ดีขึ้นนะคะ การพูดการจาหรือว่ามีความแอคทีฟมากขึ้นนะคะ แล้วก็ ศุกร์อยู่ในสุภะอยากไปเที่ยว อยากเดินทาง อยากท่องเที่ยวนะคะ อยากไปต่างประเทศนะคะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งอยากสวยด้วย อยากแต่งตัวนะคะ แล้วก็ จะบอกว่าไง อยากเดินทางนะคะ อยากไปไหนมาไหนนะคะ หรือบางคนนะคะ มีการเดินทางต่างถิ่น ต่างภูมิภาค ต่างประเทศในช่วงนี้นะคะ ซึ่งเดี๋ยวพุธเขาก็จะย้ายเข้าสู่กรกฎอยู่นะ วันที่ 3 นะคะ วันที่ 3 แล้วก็ ใช่ วันที่ 3 กรกฎาคม สิงหาคมนะคะ คือต้นเดือนเลยนะคะ แล้วก็ พอพุธย้ายมากัมมะเนี่ย การเรื่องการงานต่างๆเนี่ยของคนตุลนะคะ ก็อาจจะมี เรื่องการงานเข้ามากระทันหัน ให้มีการเดินทางกระทันหันนะคะ แล้วก็อาจจะมีเรื่อง การเซ็นสัญญากระทันหันนะคะ การ เขาเรียกว่ามีผลประโยชน์ มีรายได้ที่เข้ามาให้เจ้าชะตาได้ดีอยู่หรือแต่บางคนก็มีการเสียรายได้นะคะ แต่ว่าถ้าอยู่ในเรือนการงานนั้นนะคะ ก็อาจจะมีการเซ็นสัญญาเกี่ยวกับเรื่องการงานต่างๆนะคะ หรือว่ามีการ เริ่มงานใหม่ก็เป็นได้นะคะ เรื่องการเงินนะคะคุณลัคนาราศีตุลนะคะการเงินในเดือนนี้นะคะมีค่าใช้จ่ายออกไปนะคะมี แต่ว่าก็จะมีเรื่องการเดินทางเกี่ยวเรื่องค่าใช้จ่ายเกี่ยวกับการเดินทางนะคะหรือว่าอาจจะช่วยเหลือคู่ครองนะคะหรือมีการท่องเที่ยวในช่วงเดือนนี้นะคะเพราะว่าดวงมันมีการเดินทางอยู่แล้วเรื่องการงานก็เหมือนกันนะคะมันก็จะมีเกี่ยวโยงกันอยู่ที่การเดินทางมัน เรื่องการงานมันจะมีเกี่ยวโยงเกี่ยวกับการเดินทางต่างประเทศคุณที่ทำงานต่างประเทศอยู่หรือว่าการเดินทางต่างภูมิภาคมีการเซ็นสัญญาต่างๆทีนี้การเงินก็จะมีเรื่องค่าใช้จ่ายต่างๆมาด้วยในเกี่ยวกับเรื่องการเดินทางนะคะหรือว่ามีการช่วยเหลือการเงินเกี่ยวกับ คู่ครองนะคะหรือว่าคู่ค้าคู่สัญญานะคะแต่คู่ครองเดือนนี้ก็มีเกณฑ์ที่มีการเดินทางความรักนะคะการเงินมีค่าใช้จ่ายนะคะแล้วก็ คู่ครองนะคะในช่วงเดือนนี้อาจจะมีการห่างๆกันอยู่บ้างนะคะ ซึ่งอาจจะต้องไป เดินทางไปเรื่องกิจการการงานก็เป็นได้นะคะ ความวุ่นวายนะคะความวุ่นวายของคนลัคนา ราศีตุลนะคะเกี่ยวกับพวกบริวารอย่างเงี้ยนะคะเขาอาจจะมีโอกาสหรือบริวารนะคะลูกผู้ใต้บังคับบัญชาอาจจะมีอาการเจ็บป่วยหรือมีการลาออกไปคนที่มีผู้ใต้บังคับบัญชานะคะมีการ หรือว่ามีเขาอาจจะมีการเดินทางนะคะมีการเดินทางบ่อยก็ได้หรือว่า ลูกอาจจะมีคนที่มีลูกนะคะอาจจะมีเดินทางต่างจังหวัดอย่างเงี้ยนะคะหรือว่าในช่วงนี้อาจจะเขาอาจจะไปค้างคืนข้างนอกบ้านอย่างเงี้ยนะคะศัตรูคู่แข่งความเหนื่อยอย่างเงี้ยนะคะก็ยังมีอยู่นะคะก็ให้ระมัดระวังนะคะเกี่ยวกับ มีปัญหาในครอบครัวนะคะก็หรือว่าปัญหาในครอบครัวเกี่ยวโยงกับเรื่องการงานก็มีส่วนด้วยในเดือนนี้นะคะ ช่วงกลางเดือนไปแล้วนะคะก็ยังมีเกณฑ์การเดินทางต่างประเทศหรือต่างถิ่นนะคะแล้วก็แต่ผลประโยชน์โชคลาภต่างๆเด่นในช่วงกลางเดือนไปแล้วหลังวันที่17สิงหาไปแล้วมันจะเด่นอยู่พอสมควรนะคะมีโอกาสนะคะจะถูกรางวัลหรือว่าอะไรเงี้ยนะคะแล้วก็มีโอกาสได้โชคลาภต่างๆเข้ามานะคะซึ่งก็ หรือ มีเกณฑ์นะคะอาจจะเป็นเกณฑ์เกี่ยวกับเขาเรียกว่า มันอาทิตย์มาเป็นเกษตรเนาะมีเกณฑ์ที่มีลาภก้อนใหญ่เข้ามาพอสมควรนะคะ วันที่คนลัคนาราศีตุลควรระมัดระวังนะคะวันที่12 10 12 13นะคะ แล้วก็25 26 16 17นะคะของตุลก็มีเพียงเท่านี้ค่ะถ้าอยากสนับสนุนช่องก็สามารถกดปุ่ม Superthank หรือปุ่มขอบคุณใต้คลิปนะคะหรือกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ค่ะขอบคุณมากค่ะ